สอนรับผลเสือถาวรและผลโมจิฟรีเว็บ Blox fruist-zone เข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เพจร้านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มผลเสือให้ดูก่อนนะครับ ว่าเว็บนี้แจกจริงไหมครับ กดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็สร้างซองอังเปาครับ ใครเติมไม่เป็นกดตรงนี้นะครับ มาสุ่มผลเสือครั้งละ9เครดิตเท่านั้นนะครับ ซื้อสินค้าเลยครับเอาเกลือเฉยเลยครับ แล้วดูรอบ2นะครับ เอาเกลืออีกแล้วครับ ซื้ออีกรอบแล้วกัน โอเคครับได้แล้วครับของรางวัลนะครับ รหัสก็มาแล้วนะครับ ได้ไวมากเลยครับ นี่คือ ID ที่เราได้มานะครับ เป็นผลเสือ skill ครบนะครับ มีดาบคู่หมัดครบด้วยครับ คุ้มที่สุดแล้วครับร้านนี้ครับ ใครอยากสุ่มตามแค่ครั้งละ 9 บาทเท่านั้นครับ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เว็บ Blox fruist-zone เท่านั้นนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruist อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ก็มี ID ไก่มาแจกฟรีนะครับ เป็น ID ฝากแจกนะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันนะครับ บางวันก็จะเป็นรหัสโหดมั่ง บางวันก็จะเป็นรหัสกากบ้างนะครับ ก็เป็นของฟรีก็ใครได้ไปก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ ใครที่ไม่เคยได้ก็ขอให้ได้บ้างนะครับสำหรับรหัสแจกฟรี Blox fruits นะครับ พี่ก็จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปนะครับ ใครได้ไปก็อย่าลืมรายงานตัวนะครับ ส่วนวันนี้พี่ก็จะมีอีก ID นะครับ เป็น ID level เกือบตันนะครับ ก็โหดอยู่นะครับ พี่จะลงในคลิปถัดไปนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้จบก็ไปดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ส่วนพวกรหัสเนี่ยพี่ทิ้งไว้ให้ในคลิปทุกคลิปนะครับ ใครที่ไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะครับ อย่าลืมครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกพี่ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ